พันโทเป็นพันเอกเป็นนายพล แต่ชีวิตของนักแสดง ชลัดครับชีวิตของนักแสดงมันจะเริ่มจากเป็นพระเอก มันเป็นพระเอกเสร็จมันก็เป็นพี่พระเอกเป็นอาพระเอกเป็นพ่อพระเอก มันจะเริ่มเป็นไงนะ นะ
ตกงานครับสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ สุดท้ายแล้วก็ตกงาน หมาล่าเนื้อเขาเรียกหมาล่าเนื้อ เอ่อจริงๆงานวันนี้ คนที่มัน มันเป็นตัวตั้งตัวตีจัด ก็คือไอ้รองเท้าแตะข้างซ้ายผมนี่แหละ นะมันบอกให้จัดงานแล้วมันเป็นคนที่ระบุเวลาว่าให้เป็นวันที่สิบห้าเพราะมันคิดว่ามันจะมาไหว มันคิดว่าในระยะเวลาวันนี้มันจะมาไหวแต่วันนี้ เอ่อก็มามาไม่ได้มาไม่ไหว ไม่สามารถจะถอดสังขารได้แต่ว่าก็รับรู้แหละมีการจัดงาน ตามที่เขาตั้งใจไว้เพราะว่า เราก็ถามเขาแล้วแหละว่า จะเลื่อนไหมจะจัดเร็วขึ้นหรือจะไม่จัดหรือจะไงเขาบอกจัดเขาอยากให้จัดวันนั้น แล้วก็แต่เขาก็รับรู้ว่าพวกวันนี้พวกเราอยู่กันตรงนี้นะเราก็ได้ก็ส่งกำลังใจกันไปทุกอย่างมันเป็นไปตาม สัจธรรมของโลกมนุษย์นะคนนั้นไปคนนี้มาคนนี้ เกิดเจ็บแก่ป่วยตายเป็นเรื่องปกติ อันดับต่อไปขั้นต่อไปก็คือเรายังมีรางวัลอยู่แจกรางวัลต่อ
ใช่ครับเดี๋ยวแจกรางวัลกันต่อดีกว่าครับ
ดีไหม อ่าแจกรางวัลกันต่อ